สวัสดีครับวันนี้ผมนะครับสเต็ปมาร์ควันนี้ผมจะพามาเล่นเกม Raft นะครับหรือเกมอีกชื่อหนึ่งว่าแพรนะผมก็ได้ทดสอบเล่นไปแล้วนะครับโอเคเราจะมาตั้งชื่อกัน ชื่อแพรชื่อแพร ชื่อว่า ดาว คิดไม่ออก ช่างแม่งโอเค
I've been so alone ever since I left the tribe. That's just how it goes, guess I like the lonely vibe.
ไม่เป็นไรครับเราไม่ซีเรียสเรื่องตั้งชื่อโอเคเกิดมา ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวนะเสียงมันเบาไปหรือเปล่า โอเคประมาณนี้ โอเคประมาณนี้แหละ โอเคเรารอของสปอนนะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะที่ลองเล่นก็นานแล้ว 2-3 วันมั้งจำไม่ได้นะครับโอเคมาสนใจที่การเล่น เกมนี้จะให้เรา บนแพสี่เหลี่ยมเล็กๆแล้วก็ดึงของไม่ฉลามมากินแพมาแทะเอายังกระปวก โอเคเราดึงมา ทีนี้ต้องกะระยะนิดนึงนะ โอเคผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะอาจจะกะพลาดไปนิดนึง ติดไหมไม่ติดโอเคไม่เป็นไร โยนใหม่ได้ ติดดึงแม่งเลย ตรงนี้เราปล่อยมันลอยมาก็ได้นะไม่เอา อยากได้เหล็กอะ ฟึบ โอเคได้ ตรงนี้เราเก็บเอา กด E เก็บของนะครับ ฟึบฟึบเราฟาร์มไปเรื่อยๆกันนะอย่าเพิ่งรีบสร้างเกมนี้ให้สร้างอะไรหลายอย่างเลยนะ โอเค อันนี้น่ายัง ไม่รู้ดิไม่อยากไปพูด เราลงน้ำไปเดี๋ยวฉลามมากินนะ โอเคฟึบ เดี๋ยวดูของก่อน ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราเริ่มสร้างแล้วนะ ฟึบ ได้เหล็กก็ดีละ เดี๋ยวงก เอาของให้ครบก่อนงก เฮ้ยไม่ได้ไม้ งกไม่ได้ เนี่ย กะไม่ถูกอะ โอเคประมาณนี้แหละ โอ้โหไม่โดน โอเคเดี๋ยว งกว่ะ เก็บของกันนะ เอ้ยกดเอียวก็ได้ช่างแม่งลงไปเก็บแม่งเลย งกเอาเลยใส่ได้ใส่เอา อยากจะต่อแพไปเก็บมากเลย ครับค้อนก่อน ฉลามไปไหน ฉลามอยู่ฟึบ เอาเลยไปกอดเกียร์เชอ ฟึบมาได้เดี๋ยวฉลามกำลังมา วันนี้เราต้องเอานะถังจะมีของดีมาก ดีอยู่นะดีเลยแหละไม่ดีอยู่อะ โอเค ว่าไม่ได้สร้าง <laughs> ไม่ได้ต่อแพแล้ว เลข6ครับเชือกครับเชือกเร็ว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 ต่อ งกเก็บของ เก็บของเก็บของเก็บของงา มาเก็บของล้วนๆเลย ฟึบ ทำเชือกทำเชือก ฟึบ อะไรไม่พอไม้ไม่พอรอ ตอนนี้ ความหิวยังไงยังปกติอยู่โอเค มาแล้วมาแล้ว เนี่ยผมต่อทางนู้นของก็สปอนมาฝั่งนี้ คืออะไร เอ้ย ไกลไปไกลไป ฟึบ โอเค กะระยะนิดนึงนะ โดน เฮ้ยไม่ได้ ฉลามไปไหน ต้องเล่น play safe นิดนึงนะ เพราะผมเล่นในทดสอบผมก็งกเกินให้ลงมาเก็บแล้วก็โดนกินเรียบร้อย งกเกิน งกงก งก โดนไหมโดนโดนงอนแค่นี้ก็พอละ โอเคฟาร์ม <laughs> ช่วงนี้จนฟาร์มไปก่อน โอเค อ๋อโอเคมาละ มา ได้เวลาสร้างบ้านต่อ เอาแบบนี้ไปก่อนเรียกบ้านดีไหม ประมาณนี้นะเสร็จแล้วก็ ไม่อยากจะงกแล้วเนี่ย ครับนี่ก่อน ครับอะไรครับตะข่าย เอาไว้เก็บของ แล้วครับตะปูมาทำไมเนี่ย เฮ้ยฉลามฉลามฉลามไม่เอาไม่เอาไม่ลง เดี๋ยวรอ จัดของกันนะ ประมาณนี้ ฉลามไปไหนฉลามไปนู่นเก็บ เก็บเก็บ เก็บดิเก็บดิ เฮ้ยไกลไป <laughs> ไกลไป เก็บทางนี้ก็ได้ เราไม่ซีเรียสเฮ้ยซีเรียสนะเล่นเองตบเอง โดนยังไงก็โดน นานเป็นไงกะไว้ก่อนแล้วค่อยดึงมาทีหลัง โดนแล้ว ได้2อันเลยสุดยอดได้3สุดยอด ตรงนี้ขี้เกียจเก็บเองพอกะกัน เลข8เลข8เลข8ตรงนี้โดนนะไม่โดน ประมาณนี้เลข8ฟึบตรงนี้โดนแน่นอน ครับเพิ่มได้ไหมไม่ได้ครับเชือกก่อน ฟึบเขาให้หมดเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยงกงกงกไม่รู้หรอกเผื่อมันไม่โดนนะ โอเคงกไว้ก่อน โอเคโอเคเข้ามาเยอะเลยขี้เกียจเก็บของ เดี๋ยว ต่อไปแบบนี้ เป็นเทคนิค มั้ง ทำไมต่อปุ๊บ <laughs> ไม่มีของเลย เฮ้ยตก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  แบบนี้แล้วกัน เก็บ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  เก็บเก็บเก็บ ไม่พัฒนาอะไรเอ้ยหิวน้ำแล้วหิวน้ำแล้ว หิวน้ำแล้วหิวน้ำแล้ว ครับที่ทำน้ำนะเอาไว้ตรงนี้ โอเค โอเคโอเค ปึ๊บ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  ปล่อยไว้ปล่อยไว้ วิธีการทำวิธีกินน้ำต้องคับกระป๋องด้วยแล้วก็กด E ที่น้ำเอาไปต้มงอ อันนี้เก็บไว้เก็บไว้ เฮ้ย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 มันมาแท้แล้วไม่มันมาแท้นี้ ไม่ ไม่ ยา เรียบร้อย แทะอะไรไม่แทะเอ้ยตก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 เกือบเกือบเกือบ เดี๋ยวเราทำอันนี้เดี๋ยวทำล้อมรอบไว้ ไม่เป็นไรปล่อยมันไปครับ มันกินเราก็ทำใหม่แค่นั้นแหละ ฟึบฟึบงอ เดี๋ยวหิวน้ำไม่ใช่เหรอ ลืม เก็บ งกนะครับงกเกมนี้ต้องงกไว้ก่อน ฟึบถ้าเกิดคลิปนี้ยาวไปผมจะตัดเป็น2 part นะ ว่าผมก็ไม่ได้จับเวลา <laughs> ลืมเตรียมตัวครับขอโทษโอเค รอครับ ตะข่าย ต้องใช้เชือก ฟึบทำให้หมดเลยนะ โอเค โอเค ปึ๊บ ครับครับครับไม่ให้หมดนี่แหละ ปั๊บ ปั๊บมาเห็นไหม มันกินแล้วทำใหม่แค่นั้นแหละ ลุยแม่งเลย เดี๋ยวไม่ถึง โดนเหล็กเอ้ยดึงเว้ยมาแล้ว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  ไม่ได้สแต็ก แป๊บนึงนะแป๊บนึงอย่าเพิ่งหิวน้ำเนี่ย โอเค โอเค <laughs> รู้เพิ่งรู้มีอันนี้อยู่ <laughs> ก็ยังจะเก็บงก โอเคไปทำ ที่ย่างอาหารเหรอใช่เอาไว้ตรงกลางๆหน่อยเดี๋ยวฉลามมากินนะ ตรงนี้อ่ะ ครับเชือกครับเชือก เชือกหมดเชือกหมด เฮ้ยฉลามอยู่ไหน ฉลามอยู่โหอยู่ใกล้เว้ยไม่เอาขี้เกียจลงไม่ขี้เกียจอะ play safe ไปก่อน โอเคงก รู้แค่นี้รู้แค่ว่างก ฟึบออกมาเลย ถังสำคัญที่สุดมั้ง เดี๋ยวนะเราอยู่ในน้ำป่ะเนี่ยใช่เลย ลงไปเก็บแม่งเลย โอเคกินน้ำ ผมไม่ถนัดใช้ลูกกลิ้งนะ ไปติดจากเกมไหนไม่รู้ โอเค ปึ๊บ เฮ้ยตกตกตกปึ๊บปึ๊บ โอ้ขาดเชือกอีก เดี๋ยวเหล็ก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  เดี๋ยวดูก่อนนะ นู่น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 เขาเรียกใบไม้อ่ะน่าใช่แหละ เหล็กไม่ได้โอ้โหเสียใจ ไม่เป็นไรโยนใหม่ได้ ปุ๊บ โอ้โห สุดยอดแห่งการกะระยะดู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 ฟุ๊บ เป็นไง เป๊ะเวอร์ สองอันก็ยังดีวะ อันนี้มาเก็บเองงอเป็นแผลเป็นแผลเป็นโสดเขาเรียกเป็นโสด โอเคตรงนี้ก็ ครับปุ๊บมาสวยงามสวยงามใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ เฟิบเฟิบ ย่างไปเลยมีอะไรย่างหมดตอนนี้ โอเคเราทำอะไรต่อไปดี นี่ ทำหอก อยากทำมากใช้เชือกเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้จะเอา หนูจะเอา งอได้ด้วย เอามาคับเชือกนะ ไม้เต็มเลยขอสามอะไรได้ไหมไม่ได้หรอก อันเดียวก็พอละ มา ไม่พองก โอเค โอเคตอนนี้เสร็จ กินเลย ไม่ต้องรอใครไม่รู้เล่นไม่เป็น โอเคทำหอกทำหอกทำหอก มาเราไม่กลัวฉลามละเอ้าขาดเชือกเฮ้ยของเต็มเลยของเต็มเลยของเต็มเนี่ยมามันร้อยติดเดี๋ยวร้อยติดเดี๋ยว ตรงนี้ไม่ติดแน่นอนติดติดหรือไม่ติดตรงนู้นไม่ติดอ่ะ โอเคได้แล้ว โอเค ของติดแล้วปุ๊บงอทำให้มีประโยชน์จริงๆด้วย ฉลามอย่าเพิ่งมาแท้นะ เฮ้ยอันนี้ไม่ติด อันนี้ติดติดติดแน่นอน 100% ติดเว้ย อันนี้ติดโอ้โหสบายชิวๆเลย นอนกินขนมรอ ฟึบฟึบโอเค ทำ spear ทำไมมันน่ารักเท่าวะ ไม่เคยทำเลยเนี่ยเพิ่งเห็น โอเคต่อไปทำอะไรดีทำเบ็ดตกปลาเดี๋ยว ไหน อันนี้ที่ฮกมีแล้ว อ๋อทำไม่ได้โอ้โหเสียใจ ทำนี่แล้วกัน ฟึบฟึบฟึบ รู้สึกรวย รู้สึกรวย ใครรวยไม่ใช่ ของเมื่อไหร่จะมา หิวของ อ๋อได้เนียงเหรอวะยังไม่ได้2อัน <laughs> ฟึบ เดี๋ยวเก็บเอา อันนี้เก็บเอาได้เมื่อกี้เห็นของทางขวาน่ะ ไปนู่นแล้วอ๋อฉลามนี่หว่า โอเคโอเคไม่เป็นไรปล่อยมันไป ถือว่า ปล่อยไก่ไว้ก่อนปล่อยไก่ไว้ก่อนอย่าเพิ่งมาแทะตอนไหน นึกว่าจะมา เดี๋ยวระแวง <laughs> ระแวง อยากลอง เอา spear แทงมากเลย เรียกไงดีเรียกชื่อไทยแล้วกันเอาหอก ไม่เก่งอังกฤษนะ เราเดา โอเคปึ๊บปึ๊บจัดของจัดของเอ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้งกงกงก งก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 ไม่รู้แล้วเก็บแล้วเก็บเก็บเก็บ ของเป็นเรือของเป็นเรือ ทำอะไรต่อดี <laughs> คิดเลยไม่ออกแล้วอ๋อทำเบ็ดตกปลา โอเค ตกปลากันดีกว่า วิธีการตกปลาครับเหวี่ยงครับ เหวี่ยงเบ็ด แล้วรอ เหมือนแม่ครับแหละ เอ้ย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 รีบเฮ้ย เออเออเออถ้าจิ้ม มันไม่ตายอ่ะมันหนีไปก่อน เชอ เดี๋ยวอย่าให้เจอหน้าอีกนะอย่าให้เจอหน้าอีกนะ แล้วเราได้ปลาได้ไงเนี่ย <laughs> ได้ปลาได้ไงเนี่ย โอเคเนี่ยรอเดี๋ยวสอนตกปลานะ จุ่มลงไปเนี่ยจุ่มลงไปจุ่มลงไป จุ่มน่าแบบนี้นะ อ่ะงกงกงก ฟึบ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 โอเคได้ละ Hello Hello มันอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยรอดมารอดมา Hello Hello มาเด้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  มา Hello โหอยากแทงมันให้ตายอ่ะ เดี๋ยวเราครับกล่องครับกล่องก็จบคลิปพอ <laughs> part แรกได้แค่นี้แหละ <laughs> เฮ้ยตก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 เกือบเกือบเกือบ กล่องทำไงเฮ้ยทำไฟด้วย โอ้ easy easy ปึ๊บทำไฟนี่ easy เลยเดี๋ยวทำกล่องก่อน โอเค เออ เหล็กหมด ทำกล่องก่อนแล้วกัน กล่องไว้ตรงกลางกด R เพื่อหมุนใช่ไหม ด้านนี้ด้านไหนอ๋อด้านนี้ด้านนี้โอเคด้านนี้ด้านนี้คืออะไร <laughs> เอาเลยไปกดเกียร์เชอ นี่ปุ๊บ กิน แล้วก็กด E ฟึบ เอากด E อ๋อ แล้วงงอะไรเนี่ยกินเลยได้ไหม กินเลยไม่ได้ เดี๋ยวไม่ถึงงอนี่มุกใช่ไหม ดึงมาเลย ขี้เกียจรอแล้วอยากได้เหล็กแล้ว จบคลิปไว้ไหม <laughs> โอเคโอเค ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับนี่ part แรกนะครับโอเคไม่มีอะไรมากครับสวัสดีครับ